สวัสดีค่ะ กับ Kapiew one oh one Lifestyle Channel นะคะ พ้อกันตอนเช้านะคะบ่ได้มาคุยกันโดนแล้ว โรงเรียนลูกชายเปิดหลังจากล็อกดาวน์ได้มื้อนี้มื้อที่สองนะคะแม่บ้านก็เฮ็ดงานกะเพิ่งกลับมากะถ่าลูกอยู่หน้าบ้าน ให้ลูกมาขึ้นรถกะสิถ่าอยู่รถนะกะสิไปส่งลูก ในรอบหลายเดือนนะคะ จะได้อยู่บ้านคนเดียวสักที <laughs> หลังเลิกงาน Alright.
Yep. My
Okay.
lunch.
You got your packed lunch? Yeah?
Yeah.
Okay.
Hello.
Hello. <laughs> Alright, okay. Okay.
Hello.
Hello, morning.
Morning.
Alright, time to go. Let's go. สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ Good morning เพื่อนๆนะคะ กับ Kapiew one oh one Lifestyle Channel นะคะ โอ้ยเมื่อยแม่บ้านสิเว้าหนึ่งสู่ฟังเดี๋ยวเฮ็ดอันนี้ก่อน cup of tea ยักบาทก่อน เมื่อย ที่แม่บ้านอัดคลิปบางเช้าที่ว่าฝ้าวกลับมาจากทำงานก็มารับลูกไปส่งโรงเรียนเนาะกลับมาแม่บ้านก็เลยแวะไปซื้อกับข้าวนะหน่อยๆแวะไปซื้อน้อยหนึง ไปส่งแมทธิวแล้ว กลับมาส่งโซฟี่แล้วก็ตีรถกลับไปช้อปปิ้งมาซั่นเนาะบาทช้อปปิ้งเรียบร้อยแล้ว กลับออกมารถสตาร์ทบ่ติด โอ้ย มันมันมีปัญหาเพราะว่ารถแม่บ้านมันคันใหญ่นะคะ มันบาดนี้มันเป็นสิเป็นปีกว่าแล้วเนาะมันบ่ค่อยได้ไปไสมาไสขับรถก็ไปไกลๆมันเลยแบบแบตเตอรี่มันชาร์จบ่ดีจังซี้แหมก็ตอนนั้นพ่อบ้านเอารถแม่บ้านไปทำงานก็ไปดับไปรถดับอยู่อันแฟรี่หม่องเขาเอิ้นท่าข้ามเรือบ่ขออภัยนะคะ ไม่ได้ทาลิปสติก I didn't put lipstick on <laughs> เมื่อย I'm tired บาดนี้เอาเว้าต่อนะคะ เอาอันนั้นผ่านไปแล้วรถพ่อบ้านผ่านไปแล้วบ่ติดแต่ว่ามันก็เป็นช่วงสองสามอาทิตย์มานี่มันเริ่มเป็นรถว่ารถสตาร์ทบ่ติดว่าซั่นเถาะอื้อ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 แล้วก็บ่ติดจนได้ใส่ jump start คือสายพ่วงล้อใส่กัน สายไฟใส่กันน่ะแม่บ้านก็บ่บ่ถือจักสิว่านี่ก็เอิ้น jump start แล้วเนาะแม่นบ่สิว่าเอาแบตเตอรี่มาชาร์จใส่รถซอยกันน่ะบาดนี้ สตาร์ทจั่งใดก็บ่ติด โอ้ย ติดอยู่หม้องอัน car park หม้องช้อปปิ้งซื้อกับข้าวนี่ล่ะแถวอยู่อันนี้ แม่บ้านก็เลยอืม ก็เลยโทรหาหมู่ <laughs> โทรหาเพื่อนคนไทยผู้เพิ่นมีรถ โทรจั่งใด เพิ่นก็บ่รับหรือเพิ่นพาหมาไปเดินหรือจั่งใดแล้วหรือหั้นได้เลิกงานเพราะมันห้องบ่เก้าโมงเช้า แม่บ้านก็โทรไปสามเทื่อเพิ่นก็บ่รับ แม่บ้านก็บ่อยากโทรไป อาร์ เอ ซี นะเพราะว่าแม่บ้านรู้อยู่ว่ารถมันสตาร์ทบ่ติดญ้อนแบตเตอรี่ บาดนี้ อาร์ เอ ซี ก็คือพวกมาซ่อมรถนี่ล่ะแต่มันได้ท่าโดน บาดนี้แม่บ้านก็เลย มีรถอยู่ข้างๆรถแม่บ้านรถใหม่ๆให้แม่บ้านเลยนั่งท่าให้เขาเจ้ากลับมาจากช้อปปิ้งแม่บ้านเลยไปเคาะกระจก เธอซอยฉันได้บ่เธอฟ้าวบ่ว่าซั่นรถฉันสตาร์ทบ่ติด เขาบอกว่าฉันฟ้าวฉันซอยบ่ได้ I'm sorry I'm hurry ว่าซั่นฉันจะไปทำงานว่าซั่นก็โอเคก็เข้าใจนะบาดเขาก็เลยว่าเนี่ยรถถัดไปน่ะแม่หญิงผู้นั้นนั่งอยู่ในรถนั่นเธอไปถามเขาติล่ะว่าซั่น ก็สิอืมเอ้าโอเคเนาะ แม่บ้านก็เลยไปเคาะหน้าต่าง บอกว่ารถฉันสตาร์ทบ่ติด My car won't start เลยว่าจั่งซี้ My car won't start can you help me please I would like to do jump start from battery I would like to do jump start from your car to my car เลยว่าจั่งซี้เนาะ คันเขาว่า no ก็โอเคก็บ่เป็นหยังก็เข้าใจอยู่ แม่บ้านก็ถามว่าเธอฟ้าวบ่เธอนี่บ่เธอซอยฉันได้บ่เธอซอยบ่ได้ก็บ่เป็นหยังแม่บ้านก็สิท่าถามผู้อื่นคือกันว่าซั่นเถาะ มันสมมุติผู้ใดซอยจักคนบ่อยู่อันอันลานจอดรถคักๆเนาะบ้านแต่ว่าก็โทรหาหมู่อยู่ก็ฮู้อยู่ว่าเพิ่น ลางเทื่อก็คือเพิ่นโทรหาแม่บ้านแม่บ้านก็บ่ได้ตอบยามมื้อเช้าแม่บ้านคาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่บ่ได้เบิ่งโทรศัพท์จั่งซี้นะ ไม่ต้องไม่ต้องโทรไม่ต้องคิดนะว่าจะโทรหาพ่อบ้าน เพราะว่าเราไปเฮ็ดงานแล้วเราก็ไปเฮ็ดอยู่ไกลอยู่คนละหม้องกับแม่บ้านเราก็บ่สามารถสิ ออกจาก พ่อใหญ่อ่าพ่อใหญ่ว่าซั่นแฟนแม่บ้านเลาสิเป็นพวก work workaholic แหม workaholic แหม work อ่า พวกติดทำงานจั่งซี้แหมเลาสิบ่ออกจากงานง่ายๆคันบ่คอขาดบาดตายว่าซั่นเถาะ เลาก็รู้อยู่ว่าแม่บ้านมีการ์ดมีหยังคันโทรขอรถสตาร์ทบ่ตบ่ติดก็โทรเอิ้นหยังมาซอยได้จั่งซี้นะแต่ว่าลางเทื่อแม่บ้านโทรมาแล้วแม่บ้านก็โทรบอกเลาจั่งซี้นะแต่บ่บอกดอกคร้านเว้า <laughs> มื้อนี้ขี้คร้านเว้า แต่ว่าสิเว้าอยู่ว่าคันแบตเตอรี่มันตายแม่บ้านสิออกเงินซื้อดอก ออกเงินซื้อแบตเตอรี่ดอก ความผิดเพราะว่าบ่ใส่ใจว่ารถมันคันใหญ่ควรจะเอาไปขับไปดูๆก็บ่ไปแม่บ้านก็บ่ไปเองนี่ล่ะ บาดนี้ก็ อ่าโอเคเนาะ ก็เลยพูดแต่ว่าเราจอดรถเฮียงข้างแม่บ้าน แต่ว่าเว้นอยู่คันคันหนึ่งรถคันหนึ่ง บาดพอดีข้างหน้ารถแม่บ้านมันมันมันว่าง เราก็เลยว่าเดี๋ยวฉันขับรถอ้อมไปไปจอดตรงกันข้ามกับรถเธอว่าซั่นเฮาค่อยสิได้เฮ็ดง่ายๆว่าซั่น ก็เลยไป น้ำมาเนี่ย เราก็เลยขับรถอ้อมมา ดีแต่แม่บ้านเฮ็ดกับพ่อบ้านตอนแม่บ้านรถสตาร์ทบ่ติดก่อนสิไปหาอันไปโรงพยาบาลไปฉีดยานะรถสตาร์ทบ่ติดพ่อบ้านแล้วเลยเฮ็ด jump start ให้จากรถเล่าหารถแม่บ้านแม่บ้านก็เลยจำได้ว่า อันขวดสีแดงก็ไปหาสีแดงขวดสีดำก็ไปหาขวดสีดำบาดนี้มันในรถมันก็สิเบิ่งง่ายมันก็สิมีขวดแดงขวดดำอยู่ในแบตเตอรี่จังซี่นะก็จักมันขวดลบหรือขวดบวกแม่บ้านก็บ่รู้ดอกแต่ว่าเบิ่งสีเอาจังซี่นะบาดนี้สาวรถคันนั้นก็เราก็รถคันน้อยก็แม่บ้านก็จะเก่าจักหน่อยจังซี่นะบาดนี้ก็เลยไปแม่บ้านก็เชื่อมเชื่อมต่อใส่กันแล้วเราก็ไปสตาร์ทรถเล่าแม่บ้านก็ไปสตาร์ทรถแม่บ้านมันก็บ่ติดอือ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 มันก็สตาร์ทบ่ติดจังซี่นะแบบว่ารถเราบ่นี่เราเลยบอกว่าแม่บ้านแล้วโอ้คือสิบ่ได้ละล่ะคันบ่ได้แม่บ้านก็สิเอิ้น อาร์ เอ ซี แล้วเบิ่งทรงมานี่เราเลยบอกว่าเดี๋ยวฉันไปเบิ้ลรถก่อนไป accelerate รถเบิ่งก่อนมันแอบแบตเตอรี่มันอาจสิบ่นี่จังซี่นะเราเลยไปไปเบิ้ลรถแล้วอัน <laughs> เบิ้ลว่าซั่นแม่นบ่ไปเหยียบคันเร่งเออไปเหยียบคันเร่งรถเล่าบาดแม่บ้านก็เลยมาสตาร์ทรถเจ้าของก็เลยติดว่าซั่นโอ๊ยฉันเหนื่อยมากแม่บ้านก็เลยขับรถไปขับรถไปชาร์จว่าซั่นเถาะขับรถไปร่องรั่นจักหน่อยไปไกลจักหน่อยก็ไปทางเยาวตันตอนแรกว่าสิไปเอ่อปรินซ์ทาวน์ดาร์มอนี่ล่ะสิไปทางมอรถมันรถมันค่อยวางมันค่อยสิขับรถเร็วได้จังซี่นะมันค่อยสิอันนี้จังซี่นะไปแล้วจังใดไปฮอดปรินซ์ทาวน์เอาไปฮอดเอ่อเยาวตันแล้วก็บ่เป็นหยังดอกไปก็ไปก็เลยสิเข้าไปมอพอไปมองได้หมอกหมอกหนาหมอกลงบ่มีแดดหมอกอันนี้หมอกแบบว่า foggy ไหมที่มันเป็นหมอกขาวๆน่ะลงหนาบาดนี่อ้าวรถก็เลยได้เปิดไฟก็เลยก็เลยบ่ได้ขับไปไกลเพราะว่าขับไปอีกน้อยนึงก็เลย turn รถกลับขึ้นมาเพราะว่ามันก็สิอันตรายหากเกิดอีหยังขึ้นเพราะว่ามันก็บ่จำเป็นจังซี่นะก็เลยกลับขึ้นมาห้อมก็มาฮอดบ้านนี่ล่ะค่ะเลขก็บ่ถูก <laughs> เสียใจแฮงจังใดซื้อหาหาออกสองสองมันยังมาตองนำกันอยู่นี่แหมเสียใจเจ้าของซื้อซื้อสี่สามบ่เออซื้อสี่สี่เท่าใดเลขออกหลุยอยู่ตัวเดียวแหมโอ้ยงวดที่แล้วนะงวดนี้ก็ซื้อห้าห้าออกสองสองคันมันบ่เป็นเลขตองสิบ่เสียใจเลยซั่นอันนี้ยังมาเป็นเลขคู่แหม double แหมเอาอ่ะผู้ใดถือกะดีใจนำนะคะแม่บ้าน <laughs> ถือหวยกินอีกแล้วบ่หลาบอืมก็สิขอจัดของเข้าตู้เย็นนะคะแล้วก็ ออกกำลังกายนิดหน่อยก็สิกินข้าวจั่งซี้นะแล้วก็เอาพักผ่อนอีกเย็นนี้บ่ได้ไปทำงานนะคะพรุ่งนี้ถึงจะไปทำงาน โอ้ยเนาะ <laughs> วีรกรรมแต่ละมื้อแต่ละเว็น ไม่ได้ป่วยนะคะ แล้วก็ไม่ได้เป็นอะไรไม่ได้ทาลิปเฉยๆนะคะ <laughs> ขอให้เพื่อนๆรักษาสุขภาพสุขสุขคนนะคะ มีความสุขหลายๆ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้สาวร้อยเอ็ดนะคะ Kapiewนะคะร้อยเอ็ด Kapiew Lifestyle Channel นะคะเดี๋ยวหนูคงมาพ้อกันเทื่อช่วงนี้กันสิเด็กคันมีหยังกันสิมาบอกสู่กันฟังอยู่ดอก <laughs> เอาตัวรอด วิธีการเอาตัวรอด โอ้ยเหนื่อยมากนะคะก็พ้อกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ